สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตเห็ดนะคะ คือถ้าเก็บได้ก็จะเก็บเลยนะคะ เมื่อวานมาดูมันโตแล้วนะ ไม่รู้วันนี้จะเป็นยังไงค่ะ มาชมกันเลยค่ะ มาแล้วน้องเห็ด กำลังโตเลยนะคะ เยอะเลยวันนี้วันที่ อ่าสิบสี่วันแล้วนะคะ ตั้งแต่เพาะเชื้อสิบสี่วัน เพาะเชื้อนะคะ ได้สามวันก็ตัดใย แต่ใยทีนี้ มันนานนะคะ ก็เลย ใส่น้ำอีก ก็ไม่คิดว่าเขาจะจะมานะคะน้องเห็ด สิบสี่วันค่ะ สองอาทิตย์ กำลังใจค่ะ กำลังใจ เอ๊ะ จะเก็บหรือยัง เอ่ย กำลังโต วันนี้อากาศเย็นด้วยนะคะ ตอนเช้า นี่ก็กำลังขึ้น กำลังจับเม็ด โอ้ย ข้างในก็มีอ่ะ ที่พื้น โอ้ย ที่พื้นก็มี นี่ค่ะ มาดูอีกแปลงนะคะ ที่ทำเป็น คอนโด ก้อนฟางอัดก้อนสาม สามก้อนค่ะ วางซ้อนกันนะคะ แปลงนี้มี หนึ่งดอกค่ะ เห็ดฟาง แล้วก็กำลังจับก้อนอยู่ด้านล่าง โอ้ด้านในก็มี เดี๋ยวเดี๋ยว ด้านในอาจจะมีอีกนะ หนึ่งดอก แล้วก็หนึ่งดอกใหญ่นะคะ แล้วก็มีเห็ด อะไรไม่รู้แต่คิดว่ามันไม่เป็นมิตรนะคะ เอาออกก่อน เก็บออก มีอีกค่ะ เก็บออก แปลงนี้ไม่ค่อย ไม่ค่อยมีเลย คอนโดค่ะ ใหญ่มาก ถ้าไข่เป็ด สีดอกแกงอิ่ม